ซัมซุงแฮปปี้ หกสิบ ชำระเบี้ยจนถึงอายุ หกสิบ ปี รับเงินคืนเป็นรายเดือนครับ คล้ายๆบำนาญหลังเกษียณ แผนเกษียณนี้ต้องมีครับผม สวัสดีครับ ผมพรรณธรพันธัง เลขที่ใบอนุญาต หกศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองหกสามห้า ครับผม วันนี้ขอนำเสนอการวางแผนเกษียณ อายุด้วยแบบประกัน ซัมซุงแฮปปี้ หกสิบ ครับผม อายุรับประกันนั้นอยู่ที่ หนึ่ง วันถึง ห้าสิบห้า ปีครับ แต่แบบนี้นั้นมีเงินออกมาเป็นรายเดือนครับผม เหมือนเงินเดือนเลยนะครับ ครับผม ไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างครับ เพศหญิงอายุ สามสิบ ปีครับผม ชำระเบี้ยประกันรายเดือนเดือนละ สี่พันหกสิบ บาทครับผม ทุนประกันอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทครับ ตรงนี้นั้น กรณีผู้เอาประกันอายุถึง ห้าสิบ ปีครับผม จะได้รับความคุ้มครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันครับ คือ หนึ่ง ล้านบาท หลังจากนั้นครับ ปีกรมธรรม์ที่ผู้เอาประกันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี จนถึง หกสิบ ปีนั้น ความคุ้มครองเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม จากนั้นครับ อายุ หกสิบ ปี หนึ่ง เดือน คุณลูกค้าเพศหญิงท่านนี้ก็ได้รับเงินเดือนคืน เดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันครับ เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตรงนี้ ซัมซุงการันตีจ่ายคืนครับ จนถึงอายุ แปดสิบ ปีครับผม สรุปผลประโยชน์ตลอดสัญญาครับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของทุนประกันครับ เป็นเงินที่ สองล้านสี่แสนบาทครับผม ตรงนี้นั้น การันตีโดย ซัมซุง ครับ และเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยครับ ที่ยังคงจ่ายผลตอบแทนให้คุณลูกค้านั้นเป็นเงินคืนรายเดือนอยู่ครับ แบบแบบนี้มีขายที่ ซัมซุง ที่เดียวนะครับ แนะนำครับผม ในส่วนของตารางมูลค่านั้น แน่นอนครับ มหัศจรรย์มากครับผม จากตัวอย่างนะครับ คุณลูกค้าชำระเบี้ยมาถึงอายุ หกสิบ ปีใช่ไหมครับ เป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ บาท แต่มูลค่ากรมธรรม์ในปีที่คุณลูกค้าอายุ หกสิบ นั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาทครับผม ตรงนี้ก็รับส่วนต่างหรือผลตอบแทนที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษครับ กรณีชำระเบี้ยเป็นรายปีนั้น รับส่วนลดทันทีครับผม เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เป็นเงิน สามพันหกร้อยเก้า บาทเลยนะครับ และยังแถมฟรีครับ สัญญาเพิ่มเติม ยกเว้นการชำระเบี้ยครับ ดับเบิลยู พี ครับ กรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ระหว่างชำระเบี้ย คุณลูกค้าพิการทำงานไม่ได้นั้น เบี้ยที่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายครับ แต่ผลตอบแทนทุกอย่างเหมือนเดิมครับผม และ หนึ่งร้อย ท่านแรกครับ รับเลยทันทีครับ กรณีซื้อประกันแบบนี้ผ่านช่องทางออนไลน์ที่เพจก็รับทันทีครับ ไมโครเวฟระบบดิจิตอลครับ แน่นอนครับ แบบประกันแบบนี้นั้นถ้าไม่ดีจริง ผมไม่กล้ามีถึงสองเล่มครับผม แล้วแผนเกษียณของคุณเป็นไงครับ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ กดบอกเพื่อนคุณด้วยนะครับ และกดถูกใจกดติดตามครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านการเงิน และความรู้ดีๆ ด้านการวางแผนการเงินครับผม รายได้หลังเกษียณจะเสี่ยงไม่ได้ครับผม มีอีกหลายอย่างในธุรกิจประกันชีวิตที่ตัวคุณยังไม่รู้ครับผม คุณก็ทำได้ครับผม พบกับมิติใหม่กับการควบรวมการขายในรูปแบบของออนไลน์ครับผม ชัดเจน ถูกต้อง เข้าใจง่าย อธิบายสดๆ ด้วยความรู้และความรัก หาความรู้และสาระวางแผนการเงินของคุณดีๆง่ายๆที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม คุณก็ทำได้ครับผม